สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ JK โน นำเสนอให้ชมกับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะมีบ้านพักให้สองหลังเลยค่ะ อยู่ในชุมชนนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ และไม่ห่างจากถนนใหญ่ด้วยนะคะ ด้านหน้าบ้านเป็นทางสาธารณประโยชน์นะคะ ทุกท่านเดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ ขนาด หนึ่งไร่ห้าสิบตารางวาค่ะ บนพื้นที่นะคะมีบ้านพักสองหลังค่ะ มีโกดังหนึ่งหลัง และมีสวนโล่งๆหลังบ้านด้วยนะคะ บ้านและโกดังเพิ่งสร้างอายุไม่ถึงห้าปีค่ะ ทำเลดีสุดๆนะคะ ห่างจากถนนเส้นหลัก หนึ่งศูนย์หก เพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ในใจกลางของชุมชนเลยค่ะ มีความปลอดภัย มีเพื่อนบ้านที่ดีด้วยนะคะ แปลงนี้ทางด้านผู้ขายส่งต่อด้วยราคา หนึ่งล้านเก้าแสนบาท ราคานี้ฟรีค่าโอนค่ะ และยังมีบริการด้านสินเชื่อให้ด้วยนะคะ พิกัดอยู่บ้านเหล่ามุ่น ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนค่ะ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจก่อนนัดชม ติดต่อคุยเพิ่มเติมได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ JK โน ใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เพราะ JK โน ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ